กล้าเป็นเด็กผู้ชายที่มีนิสัยเกเร ทุกๆวันที่กล้ามาโรงเรียน เขาจะสร้างวีรกรรมกลั่นแกล้งเพื่อนๆเสมอ เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขากำลังทำนั้นเป็นแค่เรื่องตลกและแค่ขำๆ
ขอเล่าหน่อยดิ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เอาคืนมานะ ทีหลังทำเองบ้างสิ
จำไว้เลยนะ ไม่มีน้ำใจ
กล้าไม่มีการบ้านเหรอลูก
ผมทำเสร็จแล้วแล้วส่งที่โรงเรียนแล้วครับ
เก่งมากๆลูกแม่
นักเรียนเอาการบ้านมาส่ง กล้าทำไมเธอไม่เอาการบ้านมาส่ง
ผมลืมไว้ที่บ้านครับ ผมสัญญาว่าพรุ่งนี้จะมาส่งครับ
พูดแล้วนะพรุ่งนี้ครูจะรอ
แม่ผมทำการบ้านเสร็จแล้วครับแม่
ไหนแม่ขอดูหน่อยซิว่าถูกไหม เก่งจังเลยลูก อย่าทำให้แม่ผิดหวังล่ะ
นักเรียนเอาการบ้านมาส่ง
ของฉันล่ะของฉันล่ะหายไปไหน
มีอะไรหรือเปล่าดาว
สมุดหนูหายค่ะ
หาดีหรือยัง
หาดีแล้วค่ะ เมื่อวานหนูทำเสร็จแล้วหนูเอาไว้ในกระเป๋าค่ะ
ครูเชื่อใจเธอนะ เพราะเธอส่งการบ้านทุกวัน
นี่ครับการบ้านผมที่สัญญา
ฉันคิดว่ากล้าต้องมีส่วนทำให้สมุดเธอหายแน่ๆ นี่คือผลสอบของกล้า เขาไม่ชอบตั้งใจเรียนเลย และแถมมีนิสัยเกเร
อันนี้สมุดอะไรเหรอคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับแม่
นี่คืออะไร
เอิมคือ เอิม ผมขอโทษครับแม่
กล้าทำให้แม่ผิดหวังนะรู้ไหม ต่อไปนี้กล้าต้องทำตัวใหม่ เป็นคนดีเข้าใจไหม
ครับแม่
คำพูดของแม่ทำให้กล้าคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งไม่มีเพื่อนคนไหนคบกล้าเลย กล้าต้องใช้ชีวิตเป็นเด็กเกเรมาตลอด และต่อไปนี้กล้าก็สัญญากับตัวเองว่าจะเป็นเด็กดีและขอโทษเพื่อนๆในสิ่งที่ผ่านมา